สวัสดีครับ อยู่กับช่างบอลนะครับผม เรียบร้อย อีกหนึ่งตัวครับผม งานคืนแขนครับผม ค่ายช่างบอลนะครับผม นี่ครับ ค่ายช่างบอลนะครับผม เรียบร้อยครับ ขึ้นดักนกกวักนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลนะครับค่ายช่างบอลคนอุดรนะครับผม นี่ครับผม งานคืนแขนนะครับ อันนี้นกล่อเรานะครับผม ก็ลำโพงหนึ่งตัวแล้วก็ memory card นะครับผม memory card ในนี้ครับ ก็ถือว่า ไม่ถึง5 นาทีครับผม เรียบร้อย งานคืนของช่างบอลครับผม มาดูการติดครับผม ติดกันยังไงบ้าง นี่ครับ ติดคอครับผม ตัวนี้ติดคอนะครับผม งานขึ้นแขนก็ เดินเข้ามาครับผม ติดคอเลยนะครับผม นี่ครับ ท่านไหนดูคลิปผมต่อเรื่อยๆผมก็จะ มีคลิปให้ดูนะครับว่า ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานก็ดักได้ตัวหนึ่งนะครับผม เช้ารุ่งมา บ่อใหม่นะครับผมนี่ครับข้างถนนเลยครับรถยนต์ก็จอดอยู่ ข้างๆนั้นครับ ผมก็แอบอยู่ ตรงป่าอ้อยนี่ครับ ก็ถือว่าทำงานสำเร็จครับผมงานขึ้นแขนท่านไหนสนใจติดต่อมาครับผม นกกำลังอ้วนกำลังมันนะครับผม นี่ครับ อ้วนๆนะครับผม ช่วงนี้ ครับผมขออนุญาต ตัวนี้ก็ มาอีกแล้ว นะครับผม ก็เลยทำคลิปให้ FC ดูครับผมท่านไหนเผื่อท่านไหนสนใจหันหน้าก็ลงไปทางบ่อนะครับผมหันหน้านกไปทางบ่อนะครับนกล่อเรานะครับผม นี่ครับลำโพงก็ตั้งไว้ตรงนั้นนะครับ ลำโพงลายพรางครับ หรือท่านไหนสนใจอุปกรณ์แยกก็ สั่งได้ครับผมหรือจะเอาแต่เอ็นก็สั่งได้นะครับผม มีบริการ เก็บเงินปลายทางนะครับผมหรือจะโอนก็ได้ที่สะดวกนะครับผม แล้วค่อยโทรมาคุยสอบถามดูครับ คลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ